จะหึงอะไรวะสามปีนี่ก็หึงกันอยู่เนี่ย แย่งกันอยู่ได้ ผู้หญิงคนเดียว
ให้ให้พูดใหม่อีกรอบนึง
แย่งกันอยู่ได้ผู้หญิงคนเดียว
จะนั่งคุยกันอีกนานไหม
ทำไม
เร็ว
อ๋อ ออกมาสโวยวายก็นึกว่าหึง
ไม่ใช่ ไม่ได้หึงพี่หึงตุ้ย
ๆว่า
อารมณ์เสียนี่ตั้งแต่ตั้งแต่ตุ้ยออกมาตุ้ยไม่รู้หรอกว่าพี่เจ็บขนาดไหน
เจ็บอะไรเจ็บอะไรครับ
ฮะ
เจ็บอะไร
ก็มีแต่บอยตุ้ยบอยตุ้ยตลอดอะ
ต่อไปนี้
เพลงเมื่อกี้ดัง
ฮะ
เชื่อผมไหม
คุณรู้ได้ยังไงครับว่าจะดัง
ฮะ
คุณรู้ได้ยังไงว่าจะดัง
เมื่อกี้เล่นซะสุดแม็กเลย
ฮะ ว่าคุณเล่นเงียบอยู่แล้วนะ
คุณทำไมเล่นเงียบเงี้ย
เมื่อกี้เขาเปิดซาวดังอะไรก็ว่าไป
เออใช่เขาเล่นทำไมเงียบกันอ่ะ
นะฮะ นี่ คุณตั้งแต่เช้านะตั้งแต่เสียงข่าวแล้วเนี่ย
โอ้ยช่วงนี้เล่นตลกกันเลยไม่ค่อย
แล้วมันการจับแก้มตูดอะไรตรงนี้ล่ะ
ไม่ไม่ผมเก็บเนื้อเพลงดีๆก่อนเดี๋ยวเขารู้ว่าเราอะท่องเนื้อเพลงมาไง
อ๋อ โอเค
เราก็เก็บให้มันดีๆก่อน
นะฮะ โอ๊ยนี่ผมไม่ได้เจอพี่บอยนานมากนะ
จริงเหรอ
เราเราไม่ได้ร้องเพลงกันตั้งแต่คอนเสิร์ต
สมัยตุ้ยปออบต
ออฟออฟออฟตุ้ย
อบอยตุ้ย
ออฟบอยตุ้ยเฮ้ยตุ้ยบอยออฟไหมเหรอ
ที่ดาวินชี
ดีพิชา
ใช่ไหมดาวินชีใช่ไหม
เฮ้ยดีพิชา
ดีวินชาสบายดีไหมอ่ะ
อะไรนะฮะ
สบายดีไหม
สปีดามาก
แล้วมึงจะหวนทำไมเนี่ย
ก็ว่าอยู่เหมือนกัน
เออเอาธรรมดา
นะฮะ แล้วแบบว่าแต่งเต็มมากแต่งเต็มอ่ะ อย่าหาอย่าหาว่าผมอยากตายพี่แม่งหล่ออ่ะ แล้วดูดิแล้วดูแล้วดู กามเกิมนี่เป็นมัดเลย นะนะอยากจับอยากจับเขาแอบจับกันหลังเวทีแล้วเมื่อกี้
เอาก็มาจับจับกันเลยจะได้ช่วยชนะ
เอ้ยพออย่า อย่าให้จับง่ายๆนะฮะ
ดังเชื่อพี่เพลงเมื่อกี้ฝากด้วยกับเพลงอะไรครับชื่อเพลงว่า รักครั้งแรก
ฮะ จะจำชื่อเพลงไม่ได้อยู่แล้วยังจะมา
รักครั้งแรกในชีวิตนะ
นี่เปลี่ยนชื่อเพลงให้ผมก็
รักครั้งแรก คิดขุนะครั้งแรกเออ
เออ เอ้ยเราเริ่มพูดเรื่องอื่น
เออเดี๋ยวเรามีเพลงคู่กันหน้าหน่อยนะฮะกับพี่ตุ้ย
นี่ วันนี้ไหนๆเราไม่ได้เจอกันนานมากนะฮะ
ครับ
เราได้เล่นละครด้วยกันเนี่ย
ถูกต้องวันจันทร์นี้เจอกัน
วันจันทร์นี้เจอกันอ่ะเฮ้ยอ๋อเราไปต่างจังหวัดด้วยกันเนี่ย
เข้าด้วยกัน ถูกต้อง
ไปเลยนะจิกหัวขึ้นมาขำ อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าฉายเมื่อไหร่วะ
ฮะอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
เข้าฉายเมื่อไหร่ เรื่องอะไร
เสียวชิปที่ลิฟแก้ว
เรื่องที่สองที่ชอบ
อ่า
ชอบชอบ
โอ้โห
ใครเป็นพระเอกอ่ะ
พี่ไงเขาวางไว้เรียบร้อย
โอ้ยที่เรื่องอย่างนี้ละให้ผมเป็นพระเอก
ผมผมฝากผมฝากไว้เลยละครเรื่องใหม่เรื่องนี้แบบพี่บอยดูแสนดีแสนดี
ครับแต่พี่ตุ้ยอ่ะ
ส่วนผม ส่วนผมก็โคตรดู มากเลย
น่าติดตามพูดจริง
จริงจริงเรื่องจริง
ไม่ได้เล่นร้าย
เราไม่ได้ร้าย
เล่นเร็ว
พี่เอา
มันสุดยอดมาก
เออ
อ่านแล้วอยากรู้ว่าตอนจบมันจะเป็นยังไง
ไอ้ที่ดูดูทุกวันนี้ผู้ใหญ่เลียนั่นแหละยังเลวไม่เท่าไหร่เนี่ยเลวขั้นเทพ
นะ ฮะ
เออจริง
โอ้โห
เรื่องจริง
ตุ้ยแสดงได้ทุกอย่างเลยเร็วเร็วแสดงไม่ได้อย่างเดียว
ฮะอะไรฮะ
คือบทดีๆ เฮ้ยพูดเล่นพูดเล่นอ๋อแต่มาเล่น
พี่ เราว่าเรามาทำ
เข้าเพลงเหรอ
อะไรสักอย่างหนึ่งพี่
เพราะเดี๋ยวไอ้พานมันจะออกมาวีนแล้ว
อ๋อครับไม่ออก
เราลืมไปว่าเรามีดวงนะ
หยุดเลยนะหยุดนะไม่ต้องเดินออกมานะ
ไม่ต้องไม่ต้องนะอ๋อไม่ใช่พี่นัทพี่นัท
อ๋อ เห็นใส่แว่นนึกว่านึกว่าพี่พาดอ่ะเพลงนี้ทุกคนจะชอบกัน
ครับ
แล้วก็จะได้รู้ว่าเราสองคนรักกันเนี่ย
ฟังนะครับแม่ฟังเพลงนี้ดูนะครับขอบคุณครับ
ใครร้องได้นะฮะก็ไม่ต้องร้องนะฮะ ชอบเพลงขับเพลงขับตอนนี้ชอบจริง
ป้ายไฟใหญ่นะ แต่ภาพบอกไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย
พี่บอยป้ายใหญ่ไปปะวะ ชูอะไรก็ไม่ได้วางเฉยๆอ่ะไอชูดิชูดิ
ป้ายใหญ่
ชูสามอันพร้อมกันเนี่ยแน่จริงอ่ะ
ชูอะไรล่ะคนคนเดียวขนมา ชูไม้ชูมือหน่อยครับ
ชูไว้ฮะ
อ่าสวยงามมากน่ารักมากครับ
สุดยอด
อุ้ยวันนี้มากันเยอะนะเนี่ยดีใจ
คุณแม่ครับคุณแม่พี่บอยคุณแม่คุณแม่
คุณแม่ไง
ชวนหน่อยชวนหน่อย
ฮะ
ไม่ใช่แม่ผมคุณแม่
เจอแล้วเจอแล้ว
ชวนชวนชวน
ชวน
คุณแม่ยังนิ่งอยู่ ตั้งแต่วันที่ฉันได้คุยเคียงคู่สองคนกับเธอครั้งก่อน กลับมานอนควรนางละเมอคอยบังมาเธอเมื่อเธออ้อนวอน เกิดอะไรขึ้นมาและเออมันอยากรู้นะเปลี่ยนฉันไปจากเดิม โอ้
โอ้โห จะเป็นเพียงแววตาของเธอที่ผู้ชายมาสะกดหรือเปล่า อาจเป็นดาวดวงใดใช้เธอมันหลอกเล่นกลเป็นไปไม่ได้ ออกจากงงคงเป็นเพราะเธอทำสับสนโอ้ยเดียวอยากรักเดียวอยากลืมโอ้ย
โอ้ย
ทุกสิ่งเปลี่ยนไปเพราะเธอ
ไปพร้อมกันนะ เธอทำให้ฉันรักเธอก่อนไม่อยากนอน หัวใจยังคอยแอบมองแบบซึ้งซึ้ง
เธอทำให้ฉันหลงใจอ่อนนอนกอดหมอนทุกคืน จะทนได้นานสักเท่าไร หากคิดถึงโอ้ย
จะกินคืนเธอตัวไม่อยากเชื่อไว้ใครได้คืน อยากได้ยินเพียงเสียงเธอเพียงบอกรักเธอที่ฉันผู้เดียว
ก็อารมณ์ทนไปไม่ไหวใจเหมือนวิวไหว
คงขาดใจ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
คิดถึงจังเธอ
โอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเลยได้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  เร็วพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยพี่ตุ้ย โอ้ยพ่อมารยาทงาม ตูนตูนไหม
สวัสดีครับ
ไอ้ตลกแล้วเราเนี่ย
จะทนได้นานสักเท่าไร หากคิดถึง
โอ้ยอยากจะยืนเรียงเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กลิ่น
อยากได้ยินเพียงเสียงของเธอเพียงบอกรักเธอที่ฉันผู้เดียว
ก็อารมณ์ทนไปไม่ไหวใจเหมือนวิวไหว
ไม่เจอคงขาดใจ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยคิดถึงจังเธอ มา มากวักอะไรที่ก้นเขาด้วย
สรุปว่าเพลงนี้เราสองคนมอบให้กัน
นะฮะ
เป็นเพลงคู่เกย์
พอจบเพลงก็ได้กันด้วย นะฮะ อะไรบ้าของพี่เอาอะไรไปให้
ขอบคุณครับโอ้ยโอ้ยนะครับ
นะ
ใคร
ฮะ
ใครเด็กเด็กเสร็จแล้ว
ดำเวที backstage นะ ผมไม่มีอะไรจะให้ผมจะให้ทั้งช่ออะไรอยู่
ให้อะไรอ่ะ
ไม่เจอคงขาดใจ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยคิดถึงจัง ปวดขี้เหรอครับ โอ้ยท่านี่แย่มากเลย
ส่งต่อพี่บอยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณครับพี่ตุ้ยขอเสียงให้พี่ตุ้ยกิตกมลด้วยครับ จริงๆนะนานๆจะได้ร้องเพลงกับน้องนาที